อิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา เกาสงผิงตงมีปริมาณน้ำฝนสูงถึง 300 มิลลิเมตร ทำให้เมืองเกาสงเกิดน้ำขังหลายจุด บางแห่งกลายเป็นสายน้ำ
是下这种雨的话，到这里啊，现在从今年开始就到差不多最大雨就是到这里而已。
น้ำท่วมขังไปจนถึงด้านล่างทางด่วนหมายเลข 10 ทำให้จราจรติดขัดตั้งแต่ช่วงเช้า นอกจากนี้ยังทำให้น้ำล้นจากท่อระบายบริเวณถนนเหลียนถัน เขตจั่วหยิง อำเภอชวนรื่อเมืองผิงตงในช่วง 24 ชั่วโมง ปริมาณฝนทะลุ 400 มิลลิเมตร เกิดน้ำตกโคลนในหมู่บ้านลี่หลี่ ดินโคลนถล่มในอำเภอวู่ไถ วันนี้เทศบาลเมืองผิงตงสั่งปิดสะพานแขวนเหลียวหลี จุดชมวิวเหิงชวน น้ำพุร้อนซื่อฉงชี 1 วัน เมื่อคืนนี้เกิดฝนตกหนักในเมืองจายี่ ถนนจายี่สาย 169 เขตอาหลีซาน ใกล้หมู่บ้านตาปัง มีเศษหินถล่มปิดกั้นการจราจรบริเวณใกล้เคียง เจ้าหน้าที่เร่งเคลียร์เศษหินบนถนน เปิดเส้นทางจราจร ภัยพิบัติในเมืองจายี่นอกจากบริเวณภูเขาแล้ว หมู่บ้านยงถวนเขตตงฉือก็เกิดฝนตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมา จนเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่ม พายุซุปเปอร์ไซโคลนอันพันก่อตัวขึ้นในอ่าวเบงกอลได้พัดถล่มขึ้นฝั่งในวันพุธที่ 20 พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่น ถึงแม้พายุจะอ่อนกำลังลง แต่ความเร็วลมสูงสุดยังคงสูงถึง 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมีความรุนแรงเทียบเท่าพายุเฮอริเคนระดับ 16 ทำให้ต้นไม้เสาไฟฟ้าหักโค่น หลังคาบ้านเรือนพังเสียหายเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันทำให้ประชาชนเมืองโกกาตาในอินเดียกว่า 14 ล้านคนไม่มีไฟฟ้าใช้นอกจากนี้ฝนที่ตกกระหน่ำก็ทำให้เกิดภัยพิบัติจำนวนมาก เกิดน้ำท่วมขังตามถนนและชุมชน พื้นที่ต่ำอาจเผชิญกับวิกฤตเขื่อนแตก โดยเฉพาะชายฝั่งบังกลาเทศ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งอพยพประชาชนกว่า 2.2 ล้านคนแล้ว แต่เมื่อเผชิญหน้ากับวิกฤตการระบาดของโควิด -19 สิ่งสำคัญของการป้องกันการแพร่ระบาด คือต้องเว้นระยะห่างทางสังคม ทว่าประชาชนที่ต้องอพยพออกจากบ้านเรือน ไปรวมกันที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว จะรักษากฎระเบียบการป้องกันโรคอย่างไรยังคงเป็นเรื่องยาก
দূরে দূরে এই জায়গায় অনেক মানুষ, দূরে দূরে থাকার কোনো ব্যবস্থা নেই। এদের নিজের সাবধানতা নিজেই নিতে হচ্ছে। তাই স্যার বাড়িতেও সমস্যা, মনে করেন এই ঝড়।
สำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ อินเดียมีผู้เสียชีวิต 72 ราย บังกลาเทศเสียชีวิตแล้ว 12 ราย วันนี้ส่วนที่ไทยกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือน 30 จังหวัดทั่วไทย ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก โดยเฉพาะชายฝั่งอาจมีคลื่นสูงกว่า 2 เมตร ในขณะที่กรุงเทพอาจมีฝนฟ้าคะนอง20%ฤดูจบการศึกษาใกล้เข้ามา ศูนย์บัญชาการได้ปลดล็อกกฎระเบียบสำหรับการจัดพิธีรับปริญญา และทริปท่องเที่ยวฉลองจบการศึกษา โหโยหยีผู้ว่าการนิวไทเปประกาศว่า ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 25 พฤษภาคมเป็นต้นไป นิวไทเปเข้าสู่กระบวนการคลายล็อกรุ่นที่ 4 ขั้นตอนที่ 2 ซึ่งรวมถึงอนุญาตให้จัดงานรับปริญญาและจัดทริปท่องเที่ยวฉลองจบการศึกษาได้
除了全面开放、通风良好的室内场馆，但是人数还是需要维持100人以下。至于毕业典礼是可以举办的，毕业旅行也是可以办的。
สำนักการศึกษาเมืองไทเปเผยแนวทางการจัดพิธีรับปริญญาและทริปฉลองจบการศึกษา ขอให้นักศึกษาที่เรียนห้องเดียวกันต้องนั่งรถคันเดียวกัน ไปกลับในวันเดียว และสวมหน้ากากตลอดการเดินทาง นอกจากนี้วันที่ 21 พฤษภาคม ไนท์คลับ 14 แห่งในไทเปกลับมาเปิดบริการอีกครั้ง รองผู้ว่าการกรุงไทเปได้เข้าตรวจสอบการลงทะเบียนด้วยชื่อสกุลจริง ในการเข้าใช้บริการของไนท์คลับทันที วันนี้การประชุมสภาประชาชนแห่งชาติจีนครั้งที่ 3 จัดขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อคืนนี้รัฐบาลปักกิ่งแถลง ผลักดันกฎหมายความมั่นคงของชาติฉบับฮ่องกงเข้าสู่การประชุม คาดผ่านกฎหมายวันที่ 28 พฤษภาคม กฎหมายฉบับนี้ถูกมองว่ารัฐบาลปักกิ่งต้องการตัดตอนการออกกฎหมายของสภานิติบัญญัติฮ่องกง ซึ่งจะทำให้การปกครองตนเองอย่างอิสระที่ผ่านมา 22 ปีของฮ่องกงต้องสิ้นสุดลง เข้าสู่การปกครองแบบ 1 ประเทศ 1 ระบบอย่างสมบูรณ์แบบ ข้อมูลจากสื่อฮ่องกงชี้ว่า กฎหมายความมั่นคงฉบับฮ่องกงต้องการควบคุมกลุ่มคนที่ทำลายอำนาจรัฐ พยายามแยกประเทศ จัดกิจกรรมชุมนุมต่อต้าน และต้องการแทรกแซงการทำงานฮ่องกง และยังมีบทลงโทษที่ชัดเจน ฝ่ายประชาธิปไตยฮ่องกงจัดแถลงข่าวคัดค้านการออกกฎหมายความมั่นคงฉบับฮ่องกง
特區政府係會按照中央所提嘅。
จะทำให้ฮ่องกงกลายเป็น1 ประเทศ1 ระบบอย่างเต็มตัว เมื่อคืนนี้ในฮ่องกงเกิดการชุมนุมประท้วงหลายแห่ง ตำรวจปราบจลาจลฮ่องกงเข้าพื้นที่บังคับใช้กฎหมาย ทำให้ร้านค้าบางส่วนต้องปิดร้าน และปิดทางเข้าออกสถานีรถไฟฮ่องกงบางแห่งด้วย